จังหวัดของท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ตรังนะครับ เพราะว่าในสภาวะที่เกิดโรคระบาดโควิด
อุณหภูมินี่สามสิบเจ็ดจุดสามถ้าเกินสามสิบเจ็ด
กับโควิดนะเอาหนึ่งสองสามสู้
นู่นคือตำบล
บ้านนิคม
อำเภอบางขัน
อำเภอบางขัน
ติดก้อนแล้วบางขั้นเลย
ค่ะซึ่งมีอีกจุดหนึ่งที่เชื่อมต่อระหว่าง
อ่าหมู่หมู่หมู่หนึ่งตำบลห้วยนางกับหมู่ร่องตำบลวังหิน
ตำบลวังหินหมู่ช่องเลยเหรอคะ
กับหมู่ร่อง
หมู่นั้นซึ่งเป็นหมู่ที่เขามีปัญหาตอนนี้เหรอ
กับไม่ใจมีปัญหาแต่ไกลเคียงมีปัญหาครับ
อ๋อค่ะ อืมซึ่งเราก็เลยต้องปิดตาย
กับกับทางผู้ใหญ่ก็ประธานผมบอกเขาน่าจะปิดตายเลยตอนนี้
อืมค่ะ เพราะซึ่งซึ่งเส้นนั้นนั่นคือแบบเนี้ยเส้นเส้นเฉือมเนี้ยมันเป็นเสือนโบพี่น้องบางขันได้ก็คือชายไปมาไปมาอยู่ตลอดใช่ไหม
ไปมากับ ทางร่องไร่นี้นะครับ
ค่ะ ก็เลยจำเป็นต้องปิดหมดเลยนะคะ
กับกับผมกับ
ใช่คะเนี่ยวันนี้ที่ปิดเนี่ยมันเป็นพื้นที่เชื่อมต่อในความรับผิดชอบของอำเภอห้วยยอดมันมีพื้นที่ไหนบ้างนะคะ
ครับก็ อำเภอห้วยยอดเราเนี่ยมันจะมีพื้นที่ติดต่อกับ จังหวัดนครส่วนหนึ่งแล้วก็จังหวัดพัทลุง ซึ่งในพื้นที่ที่เรายืนตรงนี้นะครับคือตำบลห้วยนางเป็นจุดเชื่อมต่อกับ จังหวัดนคร อำเภอ บางขันนะครับอันนี้ก็ตามนโยบายของท่านผู้ว่าในการที่ปิดเมืองเพื่อคัดกรองโควิด นะครับเพื่อต้องการที่จะให้ จังหวัดตรังเราเนี่ยเป็นจังหวัดที่ปลอดจากโควิดให้ให้เร็วที่สุดนะครับวันนี้ภายใต้การร่วมมือของ ท่านกำนันนะครับท่านนายก แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้มแข็งมากครับที่นี่
อืม
เมื่อวานผมลงมาดูพื้นที่วันนี้ก็ทำทุกคืนก็ทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนทุกคนก็ยอมรับแล้วก็วันนี้เราก็ดำเนินการปิดครับ
อ่าค่ะถ้าหมดกี่ตำบลคะ
อ่ามันจะมีบางดีอีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งบางดีเนี่ยวันนี้ก็ช่วงบ่ายก็เดี๋ยวจะลงไปดำเนินการแต่ว่าติดเรื่องแขวงแขวงการทาง
อ๋อ
นะครับเหมือนถนนเส้นนี้เป็นของของท่านนายกไม่มีปัญหาว่าท่านนายกดูแลอยู่แต่ว่าของแขวงเนี่ย
อ่า
จากการประสานงานกับจังหวัดเนี่ยทราบว่าท่านผู้ว่าเนี่ยกำลังทำหนังสือแจ้งทางแขวงไปให้ขอในความร่วมมือประกันส่วนนี้คงไม่มีปัญหานะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เรามีจุดหนึ่งครับที่ตำบลในเตา
อ่า
ติดกับพัทลุงครับ
ค่ะ
ซึ่งช่วงบ่ายเนี่ยผมก็จะเข้าพื้นที่ไปดำเนินการ
ค่ะ
ที่นี่
จากจากพื้นที่บางขันซึ่งก็พบการระบาดเกิดขึ้นว่าจะมาจะเชื่อมโยงเข้ามาถึงฝั่งเรา
ก็ก็ไม่ไม่เป็นห่วงมากนักนะครับเพราะว่าจากที่มาอยู่ได้ผมมาผมมาได้สัปดาห์เดียวนะครับแต่ว่าจากความเข้มแข็งของทั้งท้องที่ท้องถิ่นแล้วก็โดยเฉพาะอสม ที่ทุกคนเนี่ยช่วยกันตรวจช่วยกันดูแลนะครับ
อ่า
ก็ก็ไม่น่าเป็นห่วงครับคิดว่ารับมือได้ครับตามนโยบายท่านผู้ว่าครับ
ค่ะ อ่า ค่ะคิดว่ากรณีการปิดพื้นที่เชื่อมต่อระหว่างตรังกับเอ่ออำเภอห้วยยอดของเราหรือว่าตรังของเรากับทางบางขันเนี่ยก็คิดว่าน่าจะสามารถตัดเชื่อมโยงความการการไปมาได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับได้ครับก็เขาอาจจะต้อง ลำบากนิดนึงเส้นทางไกลนิดนึงก็ไปเข้าทางด่านหลัก นะครับเพราะด่านหลักเนี่ยท่านผู้ว่าก็ก็สามารถที่จะเข้าได้ท่านก็มีนโยบายอยู่ตามข้อยกเว้นนะครับ
อ่า อืม เหตุที่ปิดทั้งหมดนี้ก็คือเข้าได้ทางช่องทางเดียวคือด่านหลักเท่านั้น
ใช่ครับเป็นนโยบายจังหวัดว่าให้เข้าได้สี่ช่องทางหลักคือด่านหลักเท่านั้นสี่ในเมืองครับ
อ่าค่ะ